ร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนาแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เป็นภาพที่น่าประทับใจในความสามัคคีที่ผู้นำชุมชนร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านได้ช่วยเหลือกันในการทำงานเจาะบ่อบาดาล เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของลูกบ้านที่ขาดแคลนน้ำทั้งน้ำอุปโภคและบริโภคในหน้าแล้งของปีนี้ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ ผมมาอยู่ที่พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำแม่ข้าวต้มนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ข้าวต้มนะฮะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่เดิมแล้วครับ อยู่ตรงบริเวณที่ตีนดอย ดอยแง้มนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่เองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นมาหลายปีแล้วครับ เพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรของชุมชนหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงรายนี่นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งน้ำเหล่านี้ก็ถูกนำเอาไปใช้ขึ้นไปแท็งปล่อยไปสู่ระบบของการประปาหมู่บ้าน เป็นน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องราษฎรนะครับ แต่ว่าในปีนี้นะครับ ปี 2563 นี่ในช่วงเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาเป็นต้นไปนะฮะ จนมาถึงขณะนี้นะครับ เป็นช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ซึ่งราษฎรในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่ภาคเหนือเฮานี่ โดยเฉพาะที่บ้านแม่ข้าวต้มนี่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งกันนะครับ ทั้งเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับน้ำใช้ในการเกษตรบ่เพียงพอนะครับ แล้วก็น้ำ และที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำบริโภคอุปโภคของพี่น้องชาวบ้านก็บ่เพียงพอสำหรับประปาหมู่บ้านในปีนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ชุมชนนี้นะครับ ถือว่าเป็นชุมชนที่บ่ยอมอยู่นิ่งดูดายนะครับ กับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นซ้ำซากทุกๆ ปีนี้นะครับ จึงได้มีการดำเนินงานนะครับ ของพี่น้องชาวบ้านภายใต้ความร่วมมือบูรณาการการทำงานระหว่างพี่น้องชาวบ้าน คณะกรรมการชุมชน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ จึงได้ดำเนินโครงการเพื่อที่จะแก้ปัญหาแบบยั่งยืน แก้ปัญหาแบบระยะยาวนะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้โครงการด้านหลังผมนั่นนะครับ ก็เป็นโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำแม่ข้าวต้มนี่นะฮะ เพื่อที่จะเตรียมรองรับน้ำที่ในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงนี่นะฮะ คือเป็นการขุดลอกลึกลงไปนะฮะ เพื่อเก็บกักน้ำให้ได้นักที่สุดนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้ในการเกษตรและในการประปาหมู่บ้านของชุมชนหลายๆ หมู่บ้านในเขตพื้นที่นี้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะฮะ ผมจึงพาท่านมาที่นี่เพื่อมาเฮียนฮู้เกี่ยวกับความเข้มแข็งของชุมชนบ้านแม่ข้าวต้ม บ้านแม่ข้าวต้ม หมู่ที่ 1 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ที่บ้านผมนี่เองครับ เอาไปดูการดำเนินงานแก้ปัญหาในระยะยาวกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเนาะในหมู่บ้านนะครับเนาะก็ประสบปัญหากับภัยแล้งนะครับเนาะซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็ใช้น้ำระบบประปานะครับของหมู่ที่1คือใช้อ่างเก็บน้ำนะครับเนาะแบบประปาผิวดินนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้ำอ่างหรือว่าน้ำประปานี่มันแห้งนะครับเนาะแล้วก็พอใจถึงสองหมู่บ้านนะครับ ประมาณอยู่300กว่าครัวเรือนนะครับถึงหมู่19นะครับถึง ปีนี้เดี๋ยวนี้น้ำใช้ไม่ได้นะครับเนาะเพราะเคยใช้มาสมัยก่อนนี่ มาเป็น30 ปีบ่เคยแห้งนะครับเนาะแต่ปีนี้มาเนี่ยนะครับเกิดว่าน้ำมันแห้งมันแล้งแต่เนี่ยนะครับเนาะก็เลยจะเกิดปัญหาตั้งตอนนี้ก็มีงบประมาณมีโครงการนะครับว่าขุดดิน แลกน้ำนะครับเนาะของ ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเนาะอนุมัติขุดดินเพราะว่าเป็นที่ของนสลนะครับเนาะเพื่อขุดดินแลกน้ำนี่ เพื่อได้น้ำมาใช้กับทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ประมาณอยู่300ครัวเรือนนะครับเนาะ แล้วก็ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ อย่างในวันนี้นะครับ ก็ได้มาการทำ จะมีการเจาะบ่อในที่ชุมชนในที่หมู่บ้านแหมนะครับแล้วก็หน้าที่ ศาลาอเนกประสงค์นะครับเนาะเพื่อแก้ปัญหาน้ำนะครับให้กับ ชาวบ้านนะครับเนาะในของหมู่ที่1เฮานะครับ ก็มีอย่างบ้านเฮานี่ก็มี เกี่ยวกับดิศาลานี่ก็จะมีบ่อบาดาลอยู่หนึ่งบ่อแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาบ่อนะครับเนาะเพราะว่าน้ำพื้นดินมันก็แห้งแล้งเหมือนกันนะครับเนาะเกิดว่าแห้งนักเหมือนกันนะครับก็เลยว่ามีการเจาะบ่อเพิ่มเติมนะครับ เพื่อไว้ใจเกี่ยวกับในชุมชนของเฮาแห่งต่อไปนะครับ ครับบ่อน้ำที่เห็นคือเป็นบ่อที่ เจาะใหม่ๆนะครับเนาะเพื่อ มันเป็นโครงการของผ่านทางกองทุนเงินล้านนะครับงบประมาณอยู่200,000นะครับซึ่งชาวบ้านนะครับของหมู่ที่1ก็ได้ประชุมประชาคมนะครับ โครงการไว้นะครับว่าเพื่อเขาจะได้ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับบ่ออีกบ่อหนึ่งที่มันน้ำบ่เพียงพอนะครับเนาะซึ่งมีตั้งผู้รับเหมานะครับเพิ่นก็ได้เจาะ จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการนะครับของหมู่บ้านนะครับ ก็ได้มาช่วยกันนะครับ เพื่อสร้างบ่อหรือว่าต่อแป๊บต่อหยังให้ชุมชนได้ใจกันต่อไป ซึ่งบ่อนี้นะครับก็เป็น บ่อขุดเสร็จนะครับ ไปใหม่ๆนะครับเนาะและก็ทางวันนี้ในวันนี้นะครับเราก็จะได้วางต่อนะครับวางเสมอดูเสมอคือมาใจนะครับมาใจเพื่อใจในชุมชนนะครับ โดยว่า ใช้งบประมาณที่ผม จะอู้ไว้แล้วนะครับเราผ่านมาทาง กองทุนเงินล้านนะครับเราจึงชาวบ้านก็ได้ประชุมประชาคมว่าจะเอาโครงการนี้แก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับปัญหาน้ำนะครับในหมู่บ้านซึ่งบ่อที่เคยใจประจำนี่มันแห้งไปหมดนะครับ เกี่ยวกับประปาผิวดินที่เป็นของอ่างเก็บน้ำนะครับแต่ตัวนี้มันก็เป็นน้ำซึมนะครับเนาะความลึกอยู่ ถึง120นะครับเนาะความลึกที่เพิ่นเจาะไว้นะครับเนาะซึ่ง เราก็จะใจตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับน้ำในหมู่บ้านแห่งต่อไปนะครับ ครับ อย่างตี้ต้านหันนะครับเนาะ หรือว่าชมอยู่นี่นะครับ ก็คือเป๋นโครงก๋านครับ น้ำสะอาดนะครับ ก็เป๋นน้ำตี้ว่าใจ๊หยอดเหรียญนะครับ ของในหมู่ตี้ 1 นะครับ ซึ่งได้ฮับงบประมาณนะครับ ผ่านมาทางกองทุนเงินล้านเหมือนกั๋นนะครับ งบประมาณอยู่ประมาณ 200,000 นะครับเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้สร้างแท็งนะครับเนาะ สร้างแท็งดูดน้ำลงมาหานี่เป๋นน้ำสะอาดนะครับ คือผ่านก๋านฆ่าเชื้อนะครับ จะมีถัง หรือว่าถังมันอยู่ตังในปู้นนะครับเนาะ แล้วก็ดึงดูดมาใจ๊กับตั๋วนี้ เวลาหยอดเหรียญเอานะครับ คือประหยัดงบประมาณ อย่างเฮาเกยซื้อถังประมาณ 15 บาท แต่นี่ใจ๊แค่ 5 บาทนะครับ ถัง 20 ลิตรนะครับ ใจ๊เงินแค่ 5 บาทนะครับ ก็เต็มถังนะครับ ซึ่งใจ๊คือบรรเทาสาธารณภัยเลย คือเป๋นน้ำตี้เฮาใจ๊อุปโภคหรือบริโภคได้ กิ๋นได้นะครับเนาะ เป๋นน้ำตี้สะอาด เป๋นก๋านฆ่าเจื้อแล้วนะครับเนาะ ตั๋วนี้นะ แล้วก็เป๋นงบประมาณจากโครงก๋านของผ่านมาตางกองทุนเงินล้านนะครับ เป๋นแบบผ่านกองทุนเงินล้านนะครับ ก็หลายโครงก๋านนะครับ ตี้เข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนเฮานะครับ ซึ่งก็แก้ปัญหาไปได้ระดับนึ่งนะครับเนาะ ของในหมู่บ้านเฮานะครับ ครับ อย่างในหมู่บ้านนะครับ ว่าบางครัวเรือนนะครับเนาะ ในของบ้านแม่ข้าวต้มหมู่ตี้ 1 นะครับเนาะ มันก็มีก๋านอยู่ขุด หรือบ่อน้ำตื้นนะครับเนาะ ตี้ใจ๊ๆ กั๋นนะครับ ในพื้นที่ตี้ต่ำนะครับเนาะ ตี้คือว่าขุดปะน้ำนะครับ ใจ๊เป๋นบ่อน้ำตื้นก็หลายครอบครัวอยู่นะครับ ตี้เปิ้นใจ๊ แต่สำหรับตี้สูงๆ นะครับเนาะ หรือว่าตี้บนเนินน้อยๆ นะครับ ก็ต้องใจ๊น้ำประปานะครับเนาะ เพราะว่าขุดบ่อน้ำตื้นมันบ่ได้แล้วนะครับเนาะ เพราะมันอยู่ตี้สูงนะครับเนาะ ฉะนั้นในหมู่บ้านนะครับ ของหมู่ตี้ 1 นี่มันจะมีใจ๊ตึงน้ำประปา แล้วก็ตึงบ่อน้ำตื้นนะครับ ผสมผสานกั๋นนะครับเนาะ บางคนก็ใจ๊ตึงสองอย่างเลยนะครับเนาะ ตึงบ่อน้ำตื้นแล้วก็ประปานะครับเนาะ คือบางคนบางท่านตี้เปิ้นต่ำๆ นะครับเนาะ ก็ใจ๊เฉพาะแค่บ่อน้ำตื้นนะครับเนาะ ซึ่งขุดกั๋นนะครับ ในพื้นที่ตี้บ้านตี้มีพื้นที่ต่ำนะครับ ถ้าสูงๆ นี่เฮาก็ใจ๊ระบบประปาเพียงอย่างเดียวนะครับเนาะ ขุดบ่อน้ำตื้นมันจะบ่ได้นะครับ เฮาจะบ่ปะง่ายนะครับเนาะ เพราะในปี๋นี้มัน ปี๋แล้วนะครับ แล้วก็ปี๋นี้นะครับเนาะ คือมันแล้งนะครับเนาะ อากาศมันแล้งตั้งแต่ปี๋เข้าพรรษาครั้งแล้วมานะครับเนาะ เป๋นอากาศตี้แล้ง แล้วก็ได้แล้งซ้ำซากเข้ามาแหมนะครับเนาะ เลยเกิดปัญหาในหมู่บ้าน ในชุมชนนะครับ เฮาก็ต่างคนต่าง ตึงคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เลยจ้วยแก้ไขปัญหานะครับ ไปหื้อได้ระดับนึ่งนะครับ ครับ ผมในนามหมู่บ้านนะครับเนาะ ของแม่ข้าวต้มหมู่ตี้ 1 ก็ขอบคุณคณะกรรมการนะครับเนาะ ตี้มาจ้วยกั๋น โดยบ่เสี้ยงค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ จ้วยเป๋นค่าแฮงจ้วยกั๋น แล้วก็ขอบคุณตางช่างนะครับเนาะ ตี้เปิ้นมาขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ หื้อเฮาได้ใจ๊เพิ่มปริมาณน้ำใจ๊ในหมู่บ้านแหมนะครับ
ก๋านทำงานของผู้นำชุมชนเหล่านี้บ่ได้เปล่าประโยชน์แต่อย่างใด เพราะภายใต้ก๋านทำงานอย่างหนัก ฟันฝ่าอุปสรรคภัยแล้งอันใหญ่หลวง เขายังได้รับการสนับสนุนหนุนเสริมจากภาคีหน่วยงานการพัฒนาที่เกี่ยวข้อง ทั้งการสนับสนุนงบประมาณ เครื่องจักรกล และประการที่สำคัญที่สุดคือการเสียสละกำลังแรงงานของชาวบ้านของชุมชนที่ได้มาร่วมกันสมทบ ทั้งแรงงาน แรงกาย แรงใจ ยังให้เกิดผลความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนในครั้งนี้ เป็นจะไดบ้างครับ ก็ถือว่าต้องขอชมเชยนะฮะ ทางท่านผู้ใหญ่บ้านคะนอง ธนูแก้วนะฮะ แล้วก็ขอชมเชยคณะกรรมการในชุมชนหมู่ที่ 1 นี้ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ท่านได้แสดงบทบาทอย่างเต็มที่นะครับ ในการเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นนะครับ ท่านเหล่านี้ ผู้นำเหล่านี้นะครับ ก็เสียสละประโยชน์ส่วนตัว เวลาส่วนตัวนะครับ มาปรึกษาหารือ แล้วก็มาช่วยกันวางแผน วางโครงการในการแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากทุกปีนะฮะ ดังนั้นนะครับ เราต้องขอชมเชยนะฮะ คณะกรรมการชุดนี้นำโดยป้อหลวงบ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านทุกๆ คนนะฮะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันระดมพลัง ทั้งกลุ่มพี่น้องชาวบ้านที่พึ่งตนเองนะฮะ บ่ว่าจะเป็นการเจาะบ่อบาดาลเอง ใช้ในการเกษตร ทำนาปรังนะฮะ บ่ว่าจะเป็นการขุดบ่อน้ำตื้นเพื่อแก้ปัญหา คือต้องช่วยกันหลายๆ ฝ่ายนะครับ ทั้งช่วยตนเอง ทั้งหน่วยงานต่างๆ เข้ามา ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ผมว่าถือว่าเป็นวิถีนิมิตหมายอันดีของการพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งภายใต้หลักการของการมีส่วนร่วมและการพึ่งตนเองของชุมชนนี่แหละครับ ผมว่าเป็นสุดยอดของหลักการอุดมการณ์ของการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ ผมรายงานจากอ่างเก็บน้ำบ้านแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สวัสดีครับ